มันจะเป็นยังไงถ้าคุณเนี่ยมีโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อกับคนตายได้ และไม่ว่าคุณอยากให้ใครตายหรืออยากได้อะไรเพียงแค่บอกไปในมือถือ และในไม่กี่วันคำขอของคุณเนี่ยจะเป็นจริงถ้าเป็นคุณคุณจะอยากมีมือถือเครื่องนี้หรือเปล่า ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก180ไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Mr. Harrigan's Phone กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นในปี 2003 ที่ฮาโลในรัฐเมน โดยฮาโลเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านมันเนี่ยไม่ใช่เมืองโดยที่นี่เนี่ยก็มีโรงเรียนประถมและมัธยมต้นอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มี6ห้องและก็มีฮาวี่มาร์เก็ตร้านขายของชำและก็ลอตเตอรี่เรดเดวิลอยู่ในเมือง โดยเมืองที่อยู่ติดกันและใหญ่กว่ามันเนี่ยก็มีชื่อว่าเกตฟอล และที่นั่นก็มีร้านมอนเดโลร้านอาหารโปรดของพ่อเคล็กโดยพวกเขาเนี่ยก็จะไปที่นั่นทุกครั้งที่พ่อเนี่ยได้เป็นพนักงานขายดีเด่นประจำเดือน แต่นับตั้งแต่แม่ตายพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไปที่นั่นแล้ว และในตอนนี้ตัวของเคล็กนะครับเขาเนี่ยก็ได้ถูกจอห์นฮาริแกนมหาเศรษฐีสูงวัยที่รวยที่สุดในรัฐเมนได้จ้างไปอ่านหนังสือให้เขาฟังเพราะว่าสายตาของตัวฮาริแกนเนี่ยเริ่มไม่ดีแล้วทำให้เคล็กเนี่ยก็เลยยอมตกลงแล้วก็ไปอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังที่คฤหาสน์ของเขา และตัวของเคล็กก็ได้อ่านหนังสือผ่านไปเล่มแล้วเล่มเล่า และเวลาที่เคล็กไม่อยู่ฮาริแกนเนี่ยจะอ่านแต่เรื่องการเงินเคล็กเนี่ยก็เลยค้นหาข้อมูลของฮาริแกนในอินเทอร์เน็ตและเขาเนี่ยก็ได้พบข้อมูลว่าไม่ค่อยมีคนเนี่ยชอบฮาริแกนสักเท่าไหร่และตัวของเขาเนี่ยก็ไม่เคยแต่งงานแถมยังไม่มีลูกอีกและก็ไม่มีการติดต่อกับครอบครัวที่เหลืออยู่ของเขาทำให้ตัวของฮาริแกนเนี่ยจึงดูโดดเดี่ยวมากซึ่งมันเนี่ยก็เป็นความรู้สึกที่เคล็กเข้าใจดี และนอกจากค่าจ้างเคล็กเนี่ยก็จะได้ลอตเตอรี่เรดเดวิลปีละ4ครั้งครับและนั่นเนี่ยก็คือวันวาเลนไทน์วันเกิดเดือนกันยายนวันขอบคุณพระเจ้าและก็วันคริสต์มาสแต่ทว่าตัวเขาเนี่ยก็ยังไม่เคยถูกรางวัลเลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยต่อจากนั้นนะครับวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไป จากเด็กชายเคล็กเขาเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มแล้วแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังคงคอยมาอ่านหนังสือเล่มเดิมๆวนให้ฮาริแกนฟังโดยเขาเนี่ยก็อ่านหนังสือสัปดาห์ละ3ครั้งมาเป็นเวลา5ปีแล้ว และตัวของเคล็กเองก็เคยหยุดไปแค่ครั้งเดียวตอนที่เขาเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ในตอนนี้ตัวของเคล็กเองเขาเนี่ยจะต้องย้ายไปเรียนม.ปลายที่เกตฟอลแล้วเพราะว่าเด็กชาวฮาโลทุกคนที่กำลังจะขึ้นม.ปลายจะต้องไปเรียนที่เกตฟอลครับเพราะว่าที่เมืองฮาโลเนี่ยไม่มีม.ปลาย ทำให้เคล็กเนี่ยก็เลยจ่ายเงินให้ไมค์พี่ชายของบิลลี่ยูเบอร์ทอสหรือว่ายูโบทเพื่อให้พาเขามาจี้และบิลลี่ไปทัวร์โรงเรียน แต่ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังทัวร์โรงเรียนอยู่นั้น ตัวของเคล็กเนี่ยก็เกือบจะโดนรับน้องจากเคนนี่ยานโควิชครับ แต่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีครูมาเห็นทำให้เคล็กเนี่ยจึงรอดไปได้ และเคล็กเขาเนี่ยก็ได้กลับมาขอให้พ่อซื้อโทรศัพท์ให้ เพราะว่าเด็กๆที่โรงเรียนเนี่ยมีมือถือกันเกือบทุกคนแล้ว แต่พ่อเนี่ยก็บอกว่ายังไม่จำเป็น และหลังจากที่เคล็กเนี่ยได้คุยกับพ่อเสร็จแล้ว ตัวของเขาเนี่ยก็ได้ไปอ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังตามปกติครับ โดยในวันนี้เขาเนี่ยก็ได้ถามฮาริแกนว่าเคยถูกรังแกหรือเอาเปรียบไหม และเขาเนี่ยรับมือกับมันยังไง ฮาริแกนเนี่ยก็เลยตอบว่าเขาเนี่ยโดนทุกวัน และก็รับมือกับมันอย่างโหดเหี้ยม โดยในวันนี้เคล็กเนี่ยก็ได้ลอตเตอรี่เป็นของขวัญคริสต์มาสจากฮาริแกนเหมือนเช่นเคย และเขาเนี่ยก็ใช้เหรียญนำโชคขูดมันเหมือนเดิม โดยในครั้งนี้ตัวของเคล็กเนี่ยก็ได้ถูกรางวัลถึง 3,000 ดอลลาร์ แถมยังได้มือถือจากพ่ออีกด้วย ทำให้เคล็กเนี่ยก็เลยเลือกโทรหาฮาริแกนเป็นคนแรก เพื่อจะบอกว่าเขาเนี่ยได้รางวัลจากของขวัญที่ฮาริแกนให้มา โดยฮาริแกนพอได้รู้แบบนั้น เขาเนี่ยก็เลยอวยพรให้ ก่อนที่เขาเนี่ยจะวางสายไปอย่างรวดเร็ว และหลังจากที่ฮาริแกนเนี่ยได้วางสายไป ตัวของเคล็กนะครับ เขาเนี่ยก็ได้ตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะนำเงินรางวัลที่ได้เนี่ยไปทำอะไร แม้ว่าพ่อของเขาอยากจะให้เขาใช้เงินสำหรับช่วงเข้ามหาวิทยาลัยก็ตาม แต่เคล็กเนี่ยก็คิดว่ายังไงเนี่ยก็มีเงินเหลืออยู่ดี เขาเนี่ยก็เลยซื้อ iPhone ให้ฮาริแกน1เครื่อง โดยในตอนแรกฮาริแกนเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะรับมัน ก่อนจะบอกให้เคล็กเนี่ยเอาเงินไปให้พ่อของเขา หรือว่าเก็บเงินไว้เป็นทุนการศึกษาแทน แต่ทว่าเคล็กเนี่ยก็หว่านล้อมฮาริแกนด้วยแอปตลาดหุ้นที่ตัวเลขขึ้นตามเวลาจริง ทำให้ฮาริแกนเนี่ยจึงยอมรับโทรศัพท์เครื่องนั้นไว้ และทุกครั้งที่เคล็กเนี่ยได้แวะไป ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเริ่มอ่านหนังสือกัน เคล็กเนี่ยก็จะสอนวิธีใหม่ๆในการใช้มือถือให้ฮาริแกน และหลังฮาริแกนอ่านบทความผ่านมือถือมาได้เกือบเดือน เขาเนี่ยก็เริ่มกังวลว่าหากบทความพวกนี้อ่านได้แบบฟรีๆ ในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ข้อมูลเท็จจะกลายเป็นเรื่องปกติ ทุกคนเนี่ยต้องกลัวเจ้าอุปกรณ์นี้ให้มาก โดยหลังจากที่เคล็กเนี่ยได้อ่านหนังสือเสร็จแล้ว ตัวของเขาเนี่ยก็ได้พบว่าฮาริแกนเนี่ยสนใจแต่มือถือของเขาอยู่ และเมื่อได้พูดคุยกันก่อนกลับ เคกก็พบว่าฮาริแกนเนี่ยมีท่าทางที่น่ากลัวและดูตื่นเต้น จนอาจจะเป็นอันตรายได้เลย แต่เหมือนว่าฮาริแกนเนี่ยจะไม่มีเพื่อนมากนัก นอกจากตัวของเคล็ก ทำให้เคล็กเนี่ยจึงขอตัวเดินทางกลับบ้าน และเขาเนี่ยก็ได้ส่งข้อความขอบคุณฮาริแกนสำหรับลอตเตอรี่และบัตรกำนัลที่ให้เขามาโดยตลอด และต่อจากนั้นนะครับ หลังจากที่เคล็กเนี่ยได้เข้าบ้านไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนังเนี่ยก็จะตัดภาพมาในเช้าวันถัดมา โดยในวันนี้นะครับ เคล็กเนี่ยก็ได้ไปหาฮาริแกนตามปกติ โดยฝ่ายฮาริแกนเขาเนี่ยก็นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิม แต่มีสายให้ออกซิเจน แต่จู่ๆมือถือของเคล็กเนี่ยก็ได้ดังขึ้นและมันเนี่ยก็เป็นเสียงเรียกเข้าจากมือถือที่อยู่ในมือของฮาริแกน ทำให้เคล็กเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปดึงมือถือออกจากมือของเขาแต่ทว่ามือของฮาริแกนเนี่ยกลับตกและตอนนี้ฮาริแกนก็ไม่หายใจแล้วทำให้เคล็กเนี่ยก็เลยรีบโทรบอกพ่อ และในจังหวะนั้นเคล็กเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือให้ฮาริแกนฟังเป็นครั้งสุดท้ายในระหว่างที่รอพ่อเนี่ยโทรเรียกรถพยาบาล โดยมือถือของฮาริแกนก็ได้ติดกระเป๋าของเคล็กกลับไปด้วยครับ ทำให้เคล็กเนี่ยก็เลยส่งข้อความหาฮาริแกนอีกครั้งเพื่อบอกว่าจะคิดถึงเขาเสมอ และในช่วงบ่ายที่พวกเขานะครับได้อยู่ด้วยกันตัวของเคล็กเนี่ยก็ได้เอามือถือใส่กระเป๋าเสื้อให้ฮาริแกนในโรงวันงานศพและเขาเนี่ยก็ได้ถูกฝังใกล้หลุมศพของแม่เคล็ก และหลังจากนั้นไม่นานนะครับพินัยกรรมของฮาริแกนเนี่ยก็ได้ถูกเปิดขึ้น โดยในนั้นฮาริแกนเนี่ยก็ได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้ว่าเขาเนี่ยให้เงินเคล็ก 800,000 ดอลลาร์ในกองทุนและมันเนี่ยก็เพียงพอให้เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยและก็ทำอาชีพที่ต้องการได้ และเงินมาอยู่ในกองทุนยังไงเนี่ยมันก็งอกเงยได้เรื่อยๆอีกด้วย และฮาริแกนเนี่ยก็ได้ลงท้ายจดหมายไว้อีกว่าเขาเนี่ยจะคิดถึงช่วงบ่ายด้วยเช่นกัน ทำให้เคล็กเนี่ยประหลาดใจมาก และหลังจากที่พิธีศพเนี่ยได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับโดยในคืนนั้นฝนเนี่ยก็ได้ตกหนักเทลงมา และเคล็กเนี่ยก็ได้โทรไปฝากข้อความเสียงเพื่อขอบคุณสำหรับเงินแต่เขาเนี่ยก็อยากคืนเงินให้กับฮาริแกนมากกว่าเพื่อแลกกับการที่ฮาริแกนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ โดยในเช้าวันต่อมานะครับเคล็กเนี่ยก็ต้องตกใจเมื่อเขาเนี่ยได้รับข้อความตอบกลับจากฮาริแกน ทำให้เขาเนี่ยก็เลยรีบวิ่งไปบอกพ่อว่าเราเนี่ยต้องขุดฮาริแกนขึ้นมาเพราะเขาเนี่ยยังไม่ตาย แต่พ่อเนี่ยก็บอกให้เขารู้ว่าฮาริแกนเนี่ยถูกผ่าชันสูตรแล้วว่าตายเพราะโรคหัวใจเขาเนี่ยตายไปแล้วโดยหลังจากเหตุการณ์นั้นเคล็กเนี่ยก็เลยต้องทำความเข้าใจว่าโทรศัพท์ของฮาริแกนเนี่ยอาจจะโดนแฮ็กหรือว่ามันเนี่ยอาจจะรวนจนเสียไปแล้วก็ได้ โดยหลังจากเรื่องของฮาริแกนนะครับชีวิตของเคล็กเนี่ยก็กำลังเป็นไปได้สวยเลย โดยในตอนนี้เคนนี่ยานโควิดเพื่อนที่โรงเรียนที่ชอบแกล้งเคล็กก็ได้ถูกไล่ออกครับเพราะว่าเขาเนี่ยขายกัญชาในโรงเรียน และต่อจากนั้นในวันงานเต้นรำฤดูหนาวของโรงเรียนในขณะที่เคล็กเนี่ยยืนรอเรจิน่าเข้าห้องน้ำอยู่เขาเนี่ยก็ได้ถูกเคนนี่ลากออกไปต่อยและเรจิน่าเนี่ยก็ตามกูฮาร์ดมาทำแผลให้เขาแต่เคล็กเนี่ยก็ปฏิเสธว่าเคนนี่เนี่ยไม่ได้เป็นคนทำ โดยหลังจากที่ถูกต่อยมานั้นเคล็กเนี่ยก็ได้โทรฝากข้อความเสียงกับฮาริแกนอีกครั้งครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะปรับทุกข์ที่ไปโดนซ้อมมาอย่างหนักก่อนจะทิ้งท้ายว่าอยากให้ฮาริแกนเนี่ยอยู่ต่อเพื่อให้คำแนะนำกับเขา และในวันต่อมานะครับยูโบสเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมาบอกเคล็กว่าเคนนี่เนี่ยตายแล้วจากอุบัติเหตุน่าสลดโดยเขาเนี่ยตกลงมาจากชั้น2ของบ้านก่อนที่จะคอหักตาย และพอได้รู้แบบนั้นแล้วเคลกเนี่ยก็เลยไปที่บ้านของดัสตี้คนสวนเก่าของฮาริแกนที่ถูกไล่ออกตามที่เอ็ดนาแม่บ้านเนี่ยเคยเล่าให้ฟัง ก่อนที่เคลกเนี่ยจะพบว่าเขาเนี่ยฆ่าตัวตายไปแล้ว พอได้รู้แบบนั้นเคลกเนี่ยก็เลยโทรหาฮาริแกนเพราะว่าสงสัยว่าเขาเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับการตายของเคนนี่หรือไม่ เพราะถ้าหากใช่ก็ให้เคาะกำแพงห้อง3ที แต่ถึงจะพูดไปแบบนั้นก็ไม่มีเสียงเคาะใดๆกลับมาเลยครับ แต่จู่ๆกลับมีสายเรียกเข้าซึ่งเป็นชื่อเล่นของฮาริแกนแทนและก็มีข้อความเป็นตัวย่อที่ไม่มีความหมายจะส่งกลับมา และพอได้เห็นแบบนั้นเคลกเนี่ยก็ตกใจอย่างมากครับก่อนที่เขาจะรีบไปซื้อมือถือใหม่และก็ย้ายข้อมูลและก็ลบทุกอย่างจากเครื่องเดิมก่อนที่เขาจะลองโทรหาฮาริแกนอีกครั้งและเคลกเนี่ยก็ได้โล่งใจที่เครื่องใหม่นี้โทรหาฮาริแกนไม่ติดเขาเนี่ยก็เลยเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าเก็บไว้ในกล่องยัดใส่ตู้เสื้อผ้าในห้องนอนก่อนที่จะใช้ชีวิตตามปกติ โดยต่อจากนั้นนะครับวันเวลาเนี่ยก็ได้ผ่านล่วงเลยไป จนในตอนนี้เคลกเนี่ยก็ถึงวัยต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วและเขาเนี่ยก็สอบติดมหาวิทยาลัยที่บอสตันโดยได้ทุนการเขียนจากอีเมอร์สันสาขาวารสารศาสตร์ และเคลกเนี่ยก็ได้ย้ายเข้าหอโดย roommate ปีหนึ่งของเขาก็มีชื่อว่าจูเลียนซัมเมอร์จาก LA เขาเนี่ยเรียนการละครและก็อยากจะเป็นดาราหนัง โดยฝ่ายเคลกเขาเนี่ยก็ได้ตั้งใจเรียนมากเพราะเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องตั้งใจเพื่อตอบแทนพ่อและฮาริแกน โดยในตอนนั้นจู่ๆพ่อเนี่ยก็ได้โทรมาเพื่อบอกข่าวร้ายว่าครูฮาร์ตเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนประสานงา โดยดีนวิทมอร์คนชนที่เมาแล้วขับเขาได้กลับไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนและก็ถูกตัดสินเพียงส่งเข้าสถานบำบัดเท่านั้น ทำให้เคลกเนี่ยจึงกลับไปงานศพของครูฮาร์ตและเขาเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้านก่อนจะเอามือถือเครื่องเก่าออกมาชาร์จแบตและก็โทรหาฮาริแกนอีกครั้ง และเขาเนี่ยก็เล่าเรื่องที่ดีนวิทมอร์เมาแล้วขับทำให้ครูและคู่หมั้นเนี่ยต้องตายเคลกเนี่ยอยากให้ดีนตาย และหลังจากวางสายเขาเนี่ยก็รู้สึกผิดว่าไม่น่าโทรไปเลย และสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้เห็นข่าวว่าดีนเนี่ยตายแล้วโดยในข่าวนั้นก็ได้บอกว่าดีนเนี่ยได้ยัดสบู่ครึ่งก้อนเข้าคอตัวเอง และสบู่ก้อนนั้นก็เป็นยี่ห้อเดียวกับที่ครูฮาร์ตใช้และเขาเนี่ยก็ได้สำลักมันจนตาย โดยหลังจากเรื่องของดีนเคลกนะครับก็ได้ไปที่บ้านของฮาริแกนอีกครั้งก่อนที่เขาเนี่ยจะเปิดตู้เสื้อผ้าที่ฮาริแกนเคยบอกว่ามีความลับอยู่ในนั้นความลับที่เหมือนของเคลก โดยตัวของฮาริแกนแม่ของเขาเนี่ยก็ตายตั้งแต่ตอนยังเด็กทำให้เขาเนี่ยรู้จักความเหงาเหมือนกันและเขาเนี่ยจึงเลือกให้เคลกเป็นคนมาอ่านหนังสือให้เขาฟังและก็ยังพยายามติดต่อเคลกอยู่ถึงแม้ว่าจะตายไปแล้ว และในที่สุดตัวของเคลกนะครับเขาเนี่ยก็ได้เข้าใจข้อความตัวย่อที่ฮาริแกนเนี่ยได้ส่งมาโดยมันเนี่ยก็เป็นประโยคที่ว่า เคลกหยุดเถอะ พอตอนนี้เขาเนี่ยทำร้ายตัวเองและฮาริแกนให้เจ็บปวด ทำให้หลังจากนั้นเคล็กเนี่ยก็เลยไปที่หลุมศพของแม่เพื่อจะขอโทษ และหลังจากที่เขาเนี่ยกลัวมาตลอดว่าหากไปที่หลุมศพของแม่แล้วเขาเนี่ยจะต้องรับรู้ว่าแม่เนี่ยจากไปแล้วจริงๆทำให้หลังจากนั้นเคล็กเนี่ยก็เลยโยนมือถือเครื่องเก่าจากเชิงผาหินนิวอิงแลนด์ลงทะเลสาบแคสเซิล สุดท้ายสิ่งที่เคล็กต้องการก็คือเมื่อเขาเนี่ยได้ตายไปแล้วเขาเพียงอยากถูกฝังโดยที่ไม่มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเสื้อก็พอ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Mr. Harrigan's Phone โดยผมนะครับก็รู้สึกว่าเอาจริงๆแล้วตัวของเคล็กเองเขาเนี่ยไม่ได้อยากให้ใครต้องมาตายหรอกครับและที่เขาโทรไประบายกับฮาริแกนมันก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวและอยากหาใครสักคนให้ระบายแต่กลับกลายเป็นว่าพอเขาบอกออกไปแบบนั้นคนพวกนั้นเนี่ยกลับต้องมาตาย ทำให้ในท้ายที่สุดเคล็กเนี่ยก็เลยเลือกทิ้งโทรศัพท์นั้นเพื่อทั้งตัวเขาเองและก็ตัวฮาริแกนด้วย และผมเนี่ยก็อยากฝากข้อคิดให้เพื่อนๆนะครับว่าในตอนที่เราเนี่ยมีชีวิตอยู่เราเนี่ยก็ควรมีความสุขกับคนที่รักให้มากๆเพราะในวันที่พวกเขาจากเราไปแล้วเราเนี่ยไม่สามารถแม้แต่กอดหรือว่าบอกรักพวกเขาได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่6เต็ม10คะแนนครับส่วนใน Wanna Tell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 7.1 เต็ม10คะแนนแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของพวกเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook แล้วก็มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนหรือว่าซีรีส์เรื่องไหนเนี่ยมาให้พวกผมสปอยเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถจิ้มที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มและก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้ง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 เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ